เอาละครับก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันอีกรอบนึงนะครับ วันนี้นะครับมา พบกับผมนะครับในช่อง GST Channel นะครับโอเค วันนี้นะครับ ผมนะครับไม่ได้มา solo rank ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะมาทำกิจกรรมใน ร้านค้าพเนจรนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาในวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่ง คือมันดีอยู่ตรงอย่างที่เขาบอกว่า 9 ครั้งแรกเนี่ยเพียงแค่ 9 คูปองนะครับ แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยมี skin ในร้านค้าพเนจรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรียวมะซิล หรือว่าลิกเตอร์นะครับ ไม่เคยมีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับผมจะขอไปดูเอฟเฟกต์ก่อนนะ ว่ามันคุ้มมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับ skin เรียวมาตัวนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค ซึ่งเรียวมาตอนนี้ผมมีอยู่ skin หนึ่งแล้วนะครับ ก็คือ skin Legend ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากได้เป็นยากุซ่ามากกว่า นะครับซึ่งถามว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเรียวมาตัวนี้เนี่ยยังเล่นได้อยู่ไหมผมตอบเลยนะครับว่ายังเล่นได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่ผมไป solo rank มาเนี่ย ผมจับเรียวมาเนี่ยชนะ2ตาติดเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับ ผมชนะ2ตาติดเลยนะที่ผมเล่นเรียวมามานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเรียวมะ2ตาติดนะครับหมดจัดอันดับนะครับผม โอเคส่วนมากผมจะเล่นเป็นลิกเตอร์มากกว่านะครับวันนี้ก็ ทั้งวันนะครับ <laughs> วันนี้ก็เล่นทั้งวันนะก็ ลำบากหน่อยนะครับสำหรับสายโซโล่นะโอเค มา งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะดวงดีหรือดวงซวยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้เห็นคลิปนี้ลงก็แสดงว่าดวงดีนะครับก็คือได้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นคลิปนี้ลงก็แสดงว่าดวงไม่ดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ถ้าสมมุติว่าผมสุ่ม9ครั้งเนี่ยแล้วยังไม่ได้นะครับผมก็คงต้อง drop ไว้ก่อน drop ไว้ก่อนคืออะไรนะครับก็คือคงจะต้องเดี๋ยวค่อยสุ่มใหม่อีกทีหลังนะครับเพราะตอนนี้ผมเติมคูปองมาแค่128คูปองเท่านั้นเอง นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอเคหมุนไปเลยนะครับ9ครั้งแรก ปึ๊บ ถ้ามันออกมาตั้งแต่ประมาณใน9ครั้งเนี่ยจะถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากครับโอเคเราได้เอฟเฟกต์มารอบนี้เอฟเฟกต์ซากุระนะครับ ก็มันก็จะดีกว่านะถ้าเขาออกถาวรมาให้เราเพื่อนๆโอเค ครั้งต่อไปนะครับ อีกแค่2เท่านั้นเองไม่เป็นไรผมเนี่ยเชื่อมั่นในตัวของ GM นะครับว่า เขาต้องให้ผมแน่นอน รอบที่3แล้วนะครับเพื่อนๆ นิดเดียว โอเคไปต่อครับรอบที่4นะครับ รอบที่4ก็ยังไม่ได้นะครับรอบที่5ครับ ตอนนี้คูปองก็ลดลงไปทุกที่ทุกที่นะครับ ไปกันยาวๆครับรอบที่6นะครับ รอบที่7ครับ รอบที่8แล้วเพื่อนๆเหลือรอบเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ รอบตัดสิน หัวใจผมจะวายว่ะ ไปครับ รอบสุดท้ายสำหรับ9คูปองนะครับผม โอ้โหได้เช่าโอ้ เพื่อนๆต่อไปจะเป็น18คูปองแล้วนะครับ เพื่อนๆว่าผมได้เหมาหมดกระดานปะล่ะ โอ้ my god รอบสุดท้ายแล้วเพื่อนผมได้เหมาหมดกระดานแน่เลยวะโอเค รอบสุดท้ายนะครับถ้าไม่ได้ก็คงต้องพอก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องไปเติมอีกประมาณ 200-300 เนี่ยแหละนะครับแล้วค่อยมาสุ่มใหม่นะ โอเคไปรอบสุดท้ายแล้วนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะโอเค ได้ครับไม่ได้การันตีครั้งสุดท้ายนะบอกแล้วว่า GM มาเข้าข้างผมทุกคนโอเค เราได้มาแล้วนะครับก็คือในตู้นี้เนี่ยจะมีอยู่2 skin ให้เราเลือกนะครับจะเป็น skin ในส่วนของ เลียวมะนะครับกับทาร่านะอันนี้ก็จะแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกอะไรเนาะแต่สำหรับตัวส่วนตัวผมนะครับผมจะเลือกตัวที่ตัวเอง เล่นบ่อยมากกว่านะครับคือเลียวมะนั่นเอง ไป โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ skin เลียวมะเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเลียวมา solo rank ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเนี่ยยังจะแรงแค่ไหน นะครับโอเค อันนี้เราก็ได้ skin เลียวมามาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มมากนะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่อยากเห็นเรียวมา solo rank เนี่ยแน่นอนครับเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับก็คือถ้าคลิปนี้ลงเนี่ยคลิปเรียวมา อาจ จะลงต่อนะครับโอเคก็สำหรับเซต item หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอดูในคลิปเรียวมาเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าใครเนี่ยสุ่มได้ไม่ได้ยังไงบ้างใน9ครั้งนะครับ โอเคงั้นเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่กับ เรียวมะ solo rank นะครับเพื่อนๆไปละเจอกัน